นอนแคมปิ้งบนยอดเขาลับ ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ไม่มีคนรู้จัก วิว สามร้อยหกสิบ องศา กับเส้นทางที่ไม่ธรรมดา และที่นี่คือ
โคตรชันเลย
หุบเขาอวตาร
รีวิวที่บอกว่าทางสบายๆ อย่าไปเชื่อมัน ครึ่งทางยังวะ ถ้าเชื่อเขาก็จะเป็นแบบพวกเราเนี่ยแหละครับ
นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะมีเพื่อนร่วมทางไปยังสถานที่ที่ยังไม่เคยไป ในระหว่างที่เรารอเพื่อนร่วมทริปอีกคนหนึ่ง เราก็ได้พูดคุยกันตามภาษาไบเกอร์ ซึ่งก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการพูดชื่นชมมอเตอร์ไซค์คู่ใจของกันและกัน
โอกาสได้ไป
เนื่องจากพวกเราไม่ได้มี plan อะไรในการเดินทาง แล้วก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนัก มีแค่จุดหมายปลายทางที่ต้องการจะเดินทางไป เราจึงต้องปรึกษาหารือเรื่องอาหารการกินก่อนที่จะเริ่มออกเดินทาง แค่พอเป็นพิธีเราออกเดินทางจากจุดนัดพบในจังหวัดภูเก็ต มุ่งหน้าไปยังตัวเมืองพังงาในช่วงเวลาสายๆ กับสภาพอากาศหน้าร้อนของภาคใต้ ก็ไม่เข้าใจว่าจะหาเรื่องออกจากบ้านในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้กันไปทำไม
เรามีไกด์นำทางด้วยนะครับตอนนี้
ผมบังเอิญได้พบกับน้องๆบริเวณปากทางเข้าที่ผมได้แวะถามเส้นทาง น้องๆก็เลยขออาสาไปส่ง เพราะเห็นความเก๊กๆกังๆของพวกเรา ทำให้พวกเราได้ไกด์มาโดยบังเอิญ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ทางขึ้น ยอดเขาพังกันแล้วนะครับ โดยมีไกด์นำทางเป็นน้องๆเด็กๆนักเรียนแถวนี้นะเขาพามา น้องชื่ออะไร
ชื่ออายิปครับ
อายิบ ไปเปลี่ยนชุดกันเตรียมของเคลียร์ของเพื่อที่จะแบกขึ้นไป เขาบอกว่าเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินขึ้นไป ก็เดี๋ยวเราเตรียมของให้พร้อมกันดีกว่า
ถ้าคนเดินเร็วก็ไม่ถึง
เออถ้าเกิดเดินเร็วก็ไม่ถึงอย่างเราเนี่ยเดินช้าแน่นอน ไม่ต้องห่วง
ครับ
ถ่ายรูปด้วย โอ้โห เปลี่ยนกางเกงแล้วผมเดินป่าอย่างนี้ น้องบอกไอ้พี่นี่ไม่ปกติแล้วอยู่ดีก็มาแก้ผ้ากลางป่า ไม่รู้จักกัน น้องบอกว่าพี่แปลกๆเลยพวกนี้ เอ๊ นี่ กระเป๋าเรา หนักชิบหาย โอเคอันนี้ถือมือซ้าย มือขวาถือน้ำ นี่คือทริปของเรา เราพร้อมแล้วนะครับสำหรับในการเดินทางขึ้นไปยอดเขาพัง และนี่คือสภาพของเรา เอาหันหลัง
หันไปลอง
ไป
แล้วเจอกันนะครับข้างบน นาทีก็ถึง
เอ้ยโคตรหนักเลย
หลังจากที่ได้เริ่มเดินเพียงหนึ่งนาที ผมก็รู้สึกได้ว่าของในมือที่ผมถืออยู่นั้นมันเยอะและหนักจนเกินไปกับสภาพเส้นทางที่ชันตั้งแต่ทางเริ่มต้นแบบนี้
น้องมีใครสนใจช่วยพี่ถือไหมพี่ให้ร้อยหนึ่ง
ผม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 
นั่นแหละเอามันไปอันเดียวอะไรพอแล้ว
คนละร้อยก็สี่ร้อย
เฮ้ยเราคนเดียวดิวะ
คนเดียวคนเดียว
ให้ถือคนเดียว เฮ้ยเรามีลูกหาบส่วนตัว โอ้โหลื่นว่ะ
ยิ่งเริ่มเดินทางยิ่งชันและลื่นขึ้นเรื่อยๆ เลยต้องขอหยุดจัดสัมภาระใหม่ และเก็บกล้องเข้ากระเป๋า เพราะมีโอกาสที่ผมจะลื่นทำกล้องพังได้
ใครชวนมาวะ ผมก็อยากจะหยิบกล้องใหญ่มาถ่ายให้ทุกคนดูสวยๆนะ แต่ สารภาพว่า ไม่ไหวจริงๆ ทั้งกระเป๋าแล้วก็ทางที่ โอ้โห ชันมาก ทริปนี้ขออนุญาตใช้ออสโม เป็นกล้องหลักซะส่วนใหญ่นะครับในการเดินขึ้น ทุกคนในกล้องมันอาจจะไม่ชันมากนะครับ แต่ของจริงนี่โคตรชันเลย ไม่ใช่ acting นะครับทุกคน ของแท้ คนนี้ก็ไม่พร้อมสัมภาษณ์นะตอนนี้ ใครพวกรีวิวที่บอกว่าทางสบายๆ อย่าไปเชื่อมัน ถ้าเชื่อเขาก็จะเป็นแบบพวกเราเนี่ยแหละครับ นั่นคือยอดที่เรา ต้องขึ้นไป
หลังจากใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับเส้นทางที่เรียกได้ว่าไม่มีทางลาดเลย ในที่สุดเราก็เดินทางขึ้นมาถึงยอดเขาพังกันแล้ว ในใจตอนนั้นผมได้แต่คิดว่าเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าจริงๆ
Phone. I'm ready to go now.
ถึงแล้วทุกคน เราใช้เวลาเดินทางกันประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยที่เราไม่ได้ตั้งกล้องเลยนะ เพราะรอบนี้ไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมาก ต้องใช้ action cam ในการถ่ายเอา เด็กๆลงมาแล้วนะครับ วิวข้างบนสวยมาก เดี๋ยวเราจะ รีบ กางเต็นท์แล้วก็ถ่ายรูปอะไรกันก่อนที่มันจะมืดนะครับ กางเต็นท์กันไม่ไหวแล้วเหนื่อย ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มอาบน้ำนะครับ ซึ่งอุปกรณ์อาบน้ำเราก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะครับ เพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำไม่มีอะไรให้เลยนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยลงไปอาบน้ำที่น้ำตกอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็เอาแค่ให้แบบไม่เหนอะหนะก็พอ จึ๊บ
ตรงเนี้ยมันต้องมาช่วงหน้าฝนน่ะ
อืมไม่คิดว่ามันจะสวยอย่างนี้นะ
อืม
มัน feel แบบ feel โคตรดีอ่ะ
หายเหนื่อยเลยนะขึ้นมาถึงจริงๆอ่ะ
ชิวๆ
อืม
แต่ถ้าถ้าต้องพูดจริงๆก็ระหว่างทางก็แบบเหนื่อย ชิบหาย
<laughs>
<laughs> ทาง
ถามว่ามาอีกไหม
อืม
<laughs> แค่นี้แล้วกันนะครับว่าหัวเราะให้กันแล้วกันอ่าถ้าถ้าถามว่า
นี่ก็เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนไม่ตก อากาศค่อนข้างร้อน ลมก็ไม่ค่อยมีนะครับ อากาศก็ไม่ได้หนาว แต่ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ย อากาศค่อนข้างเย็นเย็นเย็นถึงหนาวเลยนะครับ ถึงก็ต้องใส่เสื้อ แต่ฟ้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ วันนี้เมฆเยอะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเก็บเต็นท์กัน แล้วก็อาจจะถ่ายรูปอะไรถ้าแสงมันดี แล้วก็จะเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปเล่นน้ำตกต่อ รอลุ้นว่าขอให้แดดมันออกเถอะ เพราะว่าเมื่อวานเรามาอากาศมันดีมากๆแล้วฟ้าสวยเช้านี้ก็ขอให้ฟ้ามันสวยอีก มันจะได้ perfect ไปลุ้นกัน นี่เราก็ได้เวลาที่จะเดินลงกันแล้วเมื่อกี้ฝนตกเนาะ
ใช่ จะไปหาน้ำ
แล้วก็ อากาศน่าจะไม่ดีเนาะแดดไม่มีเรารีบลงไปหาน้ำกินอาบนงอาบน้ำล้างหน้ากันดีกว่า ไปแต่ขาลงนี้ระวังระวังกันนิดนึงนะมันน่าจะลื่นอะ ไปเถอะไปไปรู้ไปลุ้นชะตากรรมเอา อากาศยามเช้าที่เราเห็นกัน ที่จอดรถเราก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ที่สวนปาล์มตรงนี้เลย โอ้ เขายังชั่วหน่อยนะครับได้โดนปะทะลมแล้ว
การได้มาสัมผัสน้ำเย็นๆหลังจากที่ผ่านความเหนื่อยล้าและร่างกายที่ไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งวันเต็มๆ มันคงเป็นความฟินที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง และไม่น่าเชื่อว่าผมได้มายังน้ำตกแห่งนี้เป็นครั้งที่สามติดกันแล้วกับน้ำตกเต่าทอง ซึ่งห่างจากยอดเขาพังเพียงประมาณห้านาทีเท่านั้น
ทริปนี้ก็เดี๋ยวขอปิดจบคลิปที่นี่เลยนะครับ ที่อุโมงค์ต้นสนนะครับ ทุกที่ที่เราไปกันในทริปนี้นะครับส่วนมากจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยก็คือที่บอแสนพังงาก็ที่แรกที่เราไปกันก็จะเป็น เอ่ออะไรนะยอดเขาพัง
ใช่ครับยอดเขาพังนะครับ
ยอดเขาพังแล้วก็ลงมาจากยอดเขาพังก็มาเล่นน้ำตกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายอุโมงค์ต้นสนแล้วก็หลังจากนี้ก็จะอาจจะไปแวะกินข้าวก่อนแหละแต่จะไม่มีในคลิปแล้วผมจะปิดคลิปที่นี่เลยแล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโดนอุโมงค์ต้นสนนะครับส่วนใครที่อยากไปดูว่าอุโมงค์ต้นสนมันเป็นยังไงบ้างจริงๆผมเคยลงคลิปแยกไปแล้วสำหรับที่นี่โดยเฉพาะเลยก็ไปดูกันได้ สรุปของทริปนี้นะครับเป็นการเรียกว่าโดนหลอกมาเชือด
ถูกหลอกจริงๆครับบอกเลย
นะ เออเพราะว่าด้วยความที่ชื่อชื่อของสถานที่นี้นะครับจริงๆชื่อของเขาอ่ะมันคือยอดเขาพังแต่ว่าที่เราเห็นในรีวิวมันจะเขียนว่าหุบเขาอวตารเนาะพังงาซึ่งพอเราไป
อ่าใช่
search เนี่ยเราจะหารีวิวไม่ได้เลยไม่รู้ไม่มีรีวิวจากไหนเลยเราก็โอเคโอเคลองมาดูแล้วกันในในรีวิวเขาบอกว่าแล้วนะเดินสบายสบาย
เดินสบายๆครับทางไม่ชัน
เดิน นะ
ผมแต่รูประหว่างทางของเขาอะไม่มีนะ
<laughs> ตอนแรกผม
แต่ของเราอะมีระหว่างทางให้ดูเออ
เออ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่มีรูประหว่างทางวะเออ
ใช่ เออ
พอเรามาเดินเองเท่านั้นแหละโอเค รู้เรื่องนะฮะ
บอกเลยครับว่าสุดๆใครที่อยากมา ระหว่างทางอาจจะนิดนึงแต่ข้างบนแล้วขึ้นไปรับรองหายเหนื่อยครับสวยจริงๆ
หายเหนื่อยครับพอขึ้นไปถึงแล้วหายเหนื่อยมากๆแต่แต่ถ้าสิ่งที่แนะนำก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในแคปชั่นนะว่ามีอะไรบ้างข้างบนมีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างและอะไรบ้างที่ควรเอาไปหรือไม่เอาไปก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ในแคปชั่นก็ลองอ่านกันดูนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับของทางเพจผมก็เป็นเพจใหม่อยู่นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็รอติดตามดูว่าทริปหน้าจะไปที่ไหนสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงสปอนเซอร์ไหนต้องการ ช่วยอุดหนุนพวกเราบอกได้นะครับติดต่อมาได้เลยพวกเราพร้อมติด
รอ รีบติด รีบรีบติดต่อมานะก่อนที่ดังดังแล้วหยิ่งนะ เดี๋ยวดังแล้วหยิ่งนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย